สนับสนุนโดย YLG Group โทร ศูนย์ สอง สอง แปด เจ็ด หนึ่ง หนึ่ง ห้า ห้า และ ศูนย์ สอง หก เจ็ด เจ็ด ห้า ห้า สอง ศูนย์
พูดคุยกันนะคะกับคุณพวันนววัฒนทรัพย์รองประธานบริษัท YLG Bullion International ค่ะสวัสดีค่ะคุณพวันค่ะ
สวัสดีค่ะ คุณโสภาค่ะ
ราคาทองคำเคลื่อนไหวในกรอบแคบลงเรื่อยๆนะคะทิศทางจากนี้ไปประเมินยังไงคะ
ก็คงจะเชื่อว่าก็ยังคงเอ่อ อยู่ในกรอบแคบอยู่จนกว่าจะมีความชัดเจนไม่ว่าจะเป็นเรื่องของทางกรีกหรือเรื่องของทางซีกอเมริกา ซึ่งจะต้องแก้ปัญหา Fiscal Cliff ซึ่งทางเมื่อวานนี้เนี่ยสภาคองเกรสมีการประชุมแล้วก็ยื่น คำขาดว่าควรจะต้องประนีประนอมกันระหว่างสองพรรคแล้วก็ หาข้อยุติให้ได้ภายในเจ็ดอาทิตย์นี้ เพราะว่า มกราปีหน้าเนี่ยจำเป็นที่จะต้องใช้แล้ว ถ้าถ้ายังไม่สามารถหาข้อตกลงกันได้เนี่ยทางอเมริกาก็จะมีปัญหาเรื่องขาดดุลงบประมาณประมาณหกแสนล้าน ยู เอส ดอลลาร์ ซึ่ง ถ้าสามารถไม่สามารถแก้ไขตรงนี้ได้เนี่ยสภาสภาวะของอเมริกาจะอยู่ในสภาวะถดถอย เพราะฉะนั้นเนี่ยอันนี้จะเป็น อึมจะอยู่ในสภาวะอึมครึมจนกว่าจะหาข้อยุติสองข้อนี้ได้ เพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็มองว่าทองคำก็น่าจะเอ่ออยู่ในกรอบแคบๆในในระดับแนวต้านใหญ่อยู่ที่ หนึ่งพันเจ็ดร้อย แล้วก็เอ่อในเอ่อโทษค่ะแนวต้านใหญ่อยู่ที่ หนึ่งพันเจ็ดร้อยสี่สิบ แล้วก็รับใหญ่อยู่ที่ หนึ่งพันเจ็ดร้อย เอ่อถ้ายังไม่ทะลุกรอบใดกรอบหนึ่งเราก็ยังเชื่อว่าเป็นช่วงไซด์เวย์อยู่แต่ถ้ากรอบของสำหรับวันนี้เราก็มองว่าแนวรับเนี่ยน่าจะอยู่ที่ หนึ่งพันเจ็ดร้อยสิบหก ซึ่งเป็นโลเดิมของเมื่อวานนี้นะคะ แล้วก็ส่วนแนวต้านเนี่ยน่าจะอยู่ที่ หนึ่งพันเจ็ดร้อยสามสิบสี่ ถ้าสามารถเบรกขึ้นไปได้เนี่ยต้านสุดท้ายก็น่าจะอยู่ที่ หนึ่งพันเจ็ดร้อยสี่สิบสอง ยู เอส ดอลลาร์ค่ะ
ค่ะแต่ว่าจากนี้ไปเจ็ดสัปดาห์ทีเดียวนะคะดูเหมือนจะจะว่าเร็วก็เร็วจะว่าช้าก็ช้าจนกว่าจะเห็นความชัดเจนเรื่องของ Fiscal Cliff ใครที่ยังรับอยู่ยังต้องขายทำกำไรในระยะสั้นๆนี้อยู่ไหมคะ
ใช่ค่ะ ก็ยังแนะนำนักลงทุนให้ลงทุนในกรอบเอ่อเอ่อสั้นๆแคบๆเพราะว่าการถือเอ่อยาวเนี่ยในในขณะที่ทิศทางไม่ชัดเจนเนี่ยอาจจะทำให้เอ่อไม่สามารถทำกำไรได้เพราะฉะนั้นวิธีที่ดีที่สุดคือการทำกำไรระยะสั้นอย่างเมื่อวานนี้เราจะเห็นเลยกรอบของของทองคำเนี่ยมันจะอยู่ประมาณสิบห้าเหรียญซึ่งถ้าในในหนึ่งวันสามารถเหวี่ยง สิบห้าถึงยี่สิบ เหรียญก็ได้เนี่ยก็สามารถทำกำไรได้เป็นรายวันซึ่งน่าจะปลอดภัยกว่าเราก็ควรจะเข้าเร็วออกเร็วจนกว่าที่เราจะเห็นทิศทางที่ชัดเจนไม่ว่าจะเป็นของกรีกหรือของเอ่อเอ่อทางซีกอเมริกากรีกเนี่ยปัญหาหลักๆคือวันศุกร์นี้เนี่ยประธาน นายกรัฐมนตรีของกรีกก็มีประกาศว่าสัปดาห์นี้เป็นสัปดาห์สุดท้ายซึ่งกรีกหลังจากนี้ถ้าไม่ได้รับอนุมัติการเงินล็อกต่อไปเนี่ยกรีกก็จะไม่มีเงินใช้แล้วเพราะฉะนั้นทั้งสองอันนี้เป็นเรื่องค่อนข้างซีเรียสที่นักลงทุนต้องจับตามองแต่ดิฉันเชื่อว่าจากวันนี้จนถึงวันศุกร์เนี่ยถ้าไม่มีทิศทางชัดเจนก็คงลงทุนในกรอบไปก่อนค่ะ
แต่ว่าปัจจัยที่เกิดขึ้นก็ยังถือว่ามีความคลุมเครืออยู่เยอะพอสมควรทีเดียว น้ำหนักที่จะลงทุนในทองคำตอนนี้สักกี่เปอร์เซ็นต์ของพอร์ตดีคะ
เออสักยี่สิบเปอร์เซ็นต์หรือสามสิบเปอร์เซ็นต์ก็ได้นะแล้วแต่นักลงทุนมองว่าตัวเองเวลาลงทุนแล้วรู้สึกว่าเออสบายใจแค่ไหนเพราะว่าในช่วงที่มันคลุมเครือเนี่ยอย่าลงทุนเอ่อเป็นปริมาณเยอะเพราะว่าเรายังหาทิศทางไม่เจอการทำกำไรระยะสั้นเข้าเร็วเข้าเร็วออกเร็วเป็นเอ่อการลงทุนที่เอ่อปลอดภัยที่สุดในช่วงนี้อะค่ะ
ค่ะ ได้ค่ะ วันนี้ขอบพระคุณมากค่ะ
ค่ะขอบพระคุณค่ะ
สวัสดีค่ะ ราคาทองคำนั้นยังคงเกาะติดกับปัจจัยสองเรื่องด้วยกันนะคะ นั่นก็คือในส่วนของฝากฝั่งยุโรป แล้วก็รวมไปถึง Physical Clip ด้วย ซึ่งมีข้อสรุปออกมาเมื่อวานนี้แค่เพียงว่าจะต้องได้ข้อสรุปได้ความชัดเจนในเรื่องของแนวทางการแก้ไขภายใน เจ็ด สัปดาห์นี้ คุณหมอบอกว่า เจ็ด สัปดาห์นี้แหละก็มีนัยสำคัญต่อการเคลื่อนไหวของราคาทองคำด้วยเหมือนกันนะคะ แนวรับกว้างๆนั้นอยู่ที่ หนึ่งพันเจ็ดร้อย แนวต้าน หนึ่งพันเจ็ดร้อยสี่สิบ แต่ว่าวันนี้เฉพาะวันนี้นะคะ ถ้าเป็นไปได้ลงทุนช่วงนี้ใช้ความเร็วนิดนึงในการลงทุนแนวรับอยู่ที่ หนึ่งพันเจ็ดร้อยสิบหก แนวต้าน หนึ่งพันเจ็ดร้อยสามสิบสี่ ถ้าเป็นไปได้ทำกำไรระหว่างวันไปก่อนนะคะ แล้วก็ลงทุนตอนนี้อย่าเพิ่งใส่มาเต็มแม็กนะคะ สัก สามสิบ ถึงสัก ยี่สิบถึงสามสิบเปอร์เซ็นต์ ของพอร์ตสำหรับการลงทุนในทองคำจนกว่าจะเห็นความชัดเจน ว่าผลสรุปท้ายที่สุดแล้วในส่วนของยุโรปเองในส่วนของสหรัฐเองจะได้ข้อสรุปในแนวทางการแก้ไขปัญหาต่างๆอย่างไรนะคะ นี่เป็นทั้งหมดในส่วนของทองคำที่เราพูดคุยกัน